นาทีซึ้ง แจ็คแฟนฉันร้องไห้สะอื้นกลัว ล่าสุดเมียคลอดลูกแล้ว นับถอยหลังลูกลืมตาดูโลก แจ็คแฟนฉันร้องไห้สะอื้น ใบหม่อนกิติยา เตรียมคลอดลูกคนแรกแล้ว คุณพ่อป้ายแดงทั้งตื่นเต้นทั้งกลัว โดยล่าสุดวันนี้ 28 กรกฎาคม มดดำคชาภา โพสต์คลิปแจ็คแฟนฉัน ส่งภรรยาเข้าห้องคลอด พร้อมกับเขียนแคปชั่นว่า ดีใจด้วย อีกชั่วโมงจะเป็นพ่อคน แม่คน ดีใจด้วย ขอให้ทุกอย่างออกมาโดยปลอดภัย ไม่เคยคิดคนอย่างอีแจ็คจะมีลูก ด้านแจ็คแฟนฉันก็ได้เผยความรู้สึกขณะรอภรรยาคลอดลูกว่า ตอนนี้ต้องรอ แยกกับภรรยานะครับ เดี๋ยวอีก พร้อมกับร้องไห้ 1 ชั่วโมงนะครับ ผมโคตรตื่นเต้นเลย กลัว สู้ๆนะที่รัก เรียกได้ว่าคุณแจ็คดีใจจนน้ำตาไหลเลยแหละค่ะ ทางทีมข่าวก็ขอแสดงความยินดีกับคุณพ่อป้ายแดงด้วยนะคะ ทีมงานเราขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับฟังนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ